แล้วนะครับ วันนี้เรามาที่บริเวณริมหนองหารนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณเขาเรียกว่าเป็น Green Walk นะ ที่ผมใช้คำว่า Green Walk เพราะว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น ถนนคอนกรีตที่ทาเป็นสีเขียวนะครับ ผมก็เลยเรียกว่าเป็น Green Walk หรือว่าเป็น อ่าเป็นเส้นทางที่ใช้ในการ เดิน ในการวิ่งในการ ออกกำลังกายโดยการใช้จักรยานนะซึ่งวันนี้ผมก็นำจักรยานมา เปรี้ยวนะครับผม นมเปรี้ยวก็เหนื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวบริเวณตรงส่วน นู่นปลายสุดเลยนะครับผมคิดว่าจะไปกินที่ตรงบริเวณนั้นนั่นเองนะครับผม อ่าครับปลายสุดตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปนะครับว่า อ่าเขาบอกว่า จักรยานใช้ อ่าความเร็วประมาณฮะสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แอดต่อก็จะปั่นก็ประมาณ ไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ไม่ถึงกับสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกันนะ น่าจะไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราไป ดูกันครับไปนมเปรี้ยวไปลูกไป อาหารการกินก็พร้อมแล้วนะครับก็จะมี มีไก่มีปลา อ่านะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็มีตับนะเอาไปให้น้องอ่าให้นมเปรี้ยวได้กินเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไป อ่าไปเลย นมเปรี้ยวพาออกกำลังกายนะครับ จะให้ดูบรรยากาศสวยๆนะครับ ใช้เลนของจักรยานเนาะ ใช้เลนของจักรยาน เลนของจักรยานก็จะเป็นเลนขาว ส่วนเลนสีเขียวนั่นก็เป็นเลนของ คนที่เขาเดินเขาวิ่ง ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม ห้ามรถจักรยานยนต์เข้ามานะครับเปิดเวลาตีสี่ถึง สามทุ่มนะครับ สามารถเข้ามาบริเวณสวนสาธารณะแห่งนี้ได้เนาะ แล้วว่าริมหนองหาร คือเรียกได้ว่าเป็น อ่า เป็นอะไรนะจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะ ที่นักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้นะ ถือได้ว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์เลยทีเดียว ในการ ท่องเที่ยว เชิงการออกกำลังกาย นะน้องเปียกก็มาออกกำลังกายที่ริมหนองหาร ก็จะมีเรือรับจ้างด้วยนะ บริเวณที่ผ่านมาตะกี้นี้ก็จะเป็นเรือ ท่าเทียบเรือ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับผม ก็จะมีการออกกำลังกายของ ชมรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะชมรมผู้สูงอายุ ชมรม แอโรบิกแดนนะ ก็จะอยู่ประมาณนั้นนะ อ่า ก็นี่ครับ บรรยากาศโดยรวม ดู คน ที่สกลนครก็จะมาออกกำลังกายกัน ริมหนองหารและสระพังทอง สระพังทองก็จะเน้นไปทางการวิ่งเนาะ วิ่งรอบ หนองน้ำนะ เรียกว่าวิ่งรอบอ่าสระ อ่า ก็มีจักรยานเนาะ อ่าจักรยานจอด แต่เราไม่จอดนะเราจะไปต่อ ช็อตนี้เป็นช็อตยาวเลยนะครับ long shot เลย ช็อตยาวๆบรรยากาศสวยงามมากนะครับ ดวงอาทิตย์เพิ่งออกนะครับผมนี่เป็นชมรม อ่าเขาเรียกว่าชมรมอะไรเอ่ย อ่าผมก็จำไม่ได้นะ เป็น ไทเก๊กเนาะ ไทเก๊กเนาะ ชมรมไทเก๊กนะครับผม ก็จะมีชุมอ่าซุ้มชมรมต่างๆเนาะ อ่าจุดนี้ก็จะเป็นจุด take photo นะ เขาเรียกว่าเป็นจุดที่ ใช้ถ่าย ครับ วันนี้น้ำเปรี้ยว วิ่งมาจนสุดเลยนะครับผม ครับ บริเวณที่แอดต่อมา น้ำเปรี้ยวแข็งแรงมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหยุดพักกินข้าวกันนะ พาน้ำเปรี้ยวมากินข้าว วันนี้น้องเปรี้ยวกินข้าวนอกบ้านนะครับผม กินข้าวนอกบ้าน กินข้าวที่ริมหนองหาร นะ ขนาดแอดต่อปั่นจักรยานยัง หอบรับประทานเลย เนาะ เรียกได้ว่ามันก็ ไกลพอสมควร อ่ะมามา เนี่ยสุดที่ตรงนี้นะครับผม ก็จะสุดแล้ว มาโผล่อยู่ที่กรมประมงนะครับผม เนี่ย ห้ามรถจักรยานยนต์เข้านะครับ เปิดเวลา ตีสี่จนถึงสามทุ่มเนาะ ได้ดูบรรยากาศเต็มๆเนาะ ส่วนมากคนก็จะมาออกกำลังกายที่ บริเวณริมหนองหาร เรียกได้ว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์เลย นะ จะมีเสียงนกปาก
ห่างครับ
ไปซูมดูใกล้ๆนะครับ